วันนี้ ผมวัชระ ศรีคำตันพร้อมทั้งทีมงานข่าวเมืองจุนของเรา ได้มา จัดรายการนายอำเภอจุนพบประชาชนที่หน้าที่ว่าการอำเภอจุนนะครับแล้วก็วันนี้ ทางทีมงานของเราได้ อยู่ร่วมกับทางท่านเรืออากาศตรีอดุลพรหมวาทท่านนายอำเภอจุนอยู่แล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์วัชระและทีมงานทุกท่านครับวันนี้นายอำเภอจุนพบประชาชนก็เป็นอีก วาระหนึ่งที่เรามีเรื่องที่จะมาคุยกันนะครับวันนี้เรื่องแรกที่อยากจะคุยกับพี่น้องเราชาวอำเภอจุนและ พี่น้องประชาชนทั่วไปก็คือเรื่องแรกคือเรื่องที่ไม่พ้น เรื่องโควิดนะครับโควิด -19 ในเรื่องของการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลนะครับในทั้งในเรื่องของการ สวมหน้ากากอนามัย นะครับการล้างมือการกำหนดระยะห่างทางสังคม เมื่อไปร่วมชุมนุมกันไม่น้อยกว่า1 เมตรตรงนี้ก็ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ย ยังมีอย่างต่อเนื่องและเพิ่มมากขึ้น ในเอเชียเราตอนนี้ใกล้เราที่สุดคือมาเลเซียเนี่ยเริ่มจะ มีปัญหามากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากให้พวกเราถือปฏิบัติ โรงเรียนต่างๆที่เราได้ไปตรวจติดตามและแนะนำ ตลอดจนไปสุ่มดูนะไม่ใช่สุ่มดูคือไป ดูข้างนอกรอบๆตอนหลังจากเลิกโรงเรียนก็เห็นเด็กนักเรียนก็ปฏิบัติกันดีนะครับก็ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษานะครับที่ได้แนะนำ อบรมเด็กนะครับให้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างดียิ่งขอให้ถือปฏิบัติต่อไป เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นในพื้นที่เราก็คือเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะครับตรงนี้เริ่มระบาดหนัก เมื่อวานนี้ได้ให้ทีมสาธารณสุขได้เรียกประชุมเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง มาวางมาตรการกันว่าเราจะทำอย่างไร เพื่อจะ ระงับยับยั้งไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอจุน สิ่งหนึ่งที่ต้องทำ อย่างเร่งด่วนก็คือการเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อม ที่ไม่เอื้อต่อการแพร่ระบาดนะครับตรงนี้เรื่องของ ไม่พ้นจิตอาสานะครับก็ฝากพี่น้องแต่ละหมู่บ้านนะครับฝากผู้ใหญ่บ้านกำนันแต่ละหมู่บ้าน ทำจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้านนะครับ วันก่อนนี่เราทำจิตอาสาแล้วก็เอา อสม.จากต่างหมู่บ้านมาทำงานในบางหมู่บ้านเนี่ยเสียงสะท้อนกลับมาก็คือ เขาก็ถามว่าในหมู่บ้านเขาทำไมไม่ช่วยตัวเองรอให้คนอื่นมาช่วย นะครับตรงนี้ต้องฝากผู้ใหญ่บ้านและผู้นำทุกที่นะครับ ตลอดจนทางพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่ป้องกันและระงับโรคโดยตรงเนี่ยลองไปกระตุ้นไปช่วยกันยังไงกำหนดการมาตรการในการ ทำสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น ก่อนวันพระ ได้หรือไม่เช่นว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันพระ วันโกนวันนี้เราทำกันทุก7 วันทำครั้งอย่างน้อยนะครับ เพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายหรือสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ในส่วนที่สองที่ที่เป็นสาธารณะที่ไม่ใช่มีบุคคลดูแล นะครับที่สาธารณะเช่นวัดก็ดีโรงเรียนก็ดี บ้านโรงเรียนเป็นพื้นที่มากแต่ว่าครูก็มีน้อยนักเรียนก็น้อยตลอดจน อุปกรณ์ก็ไม่มีนะครับผู้ใหญ่บ้านต้องคณะกรรมการหมู่บ้านคนในหมู่บ้านต้องช่วยกันเข้าไปดูก่อนนะครับอย่างนี้ต้องฝากนะครับต้องฝาก แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปช่วยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราก็ลองไปทำที่บริเวณเขตพื้นที่การศึกษาสูงพะเยาเขต2นะครับและก็ที่ห้วยยางขามนะครับเรื่องของจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม ก็คงช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับถ้าหมู่บ้านทุกหมู่บ้านช่วยกันทำงานที่ใหญ่ๆก็จะเหลือน้อยลงตรงนี้เราก็จะระดมกำลังคนเข้าไปช่วยได้นะครับก็ฝาก พี่น้องกำลังผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของการ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อไม่เอื้อต่อการแพร่ระบาดของ ยุงที่จะเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 20นะครับวันจันทร์ที่ 20 ก็อำเภอจุนก็ได้รับเกียรติจากกระทรวงเกษตรโดย กรมปศุสัตว์นะครับได้ดำเนินการ จัดปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระสมเด็จพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับได้จัด พิธีขึ้น โดยมีพระท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาเป็นประธานนะครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกมลเชียงวงศ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับมีรองอธิบดีกรมปศุสัตว์มีผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรมาร่วมนะครับในงานนี้ก็มีการ แจก นะครับโคกระบือแก่ผู้ร่วมโครงการธนาคารโคกระบือ ที่ทางกรมปศุสัตว์ไปถ่ายมา 90 รายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัด พะเยา ของจุนเราก็มี 10 กว่ารายนะครับ มีทุกอำเภอ แล้วก็มี การ ตอนสัตว์หรือทำหมันสัตว์ที่เป็นสัตว์ เร่ร่อน มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการ ป้องกันรักษาโรคสัตว์ นะครับแล้วก็ตลอดจนเรื่องของการแจกอาหารสัตว์อีก ประมาณ4 ตัน 4,000 โลให้กับเกษตรกรของเรานะครับตลอดจน เอานำองค์ความรู้เกี่ยวกับ สัตว์ชนิดต่างๆที่สมควรจะส่งเสริมเลี้ยงให้กับเกษตรกรเช่นแกะ นะครับแกะแพะ และ ไก่พันธุ์ พื้นเมืองต่างๆที่มีการพัฒนาสายพันธุ์แล้ว สามารถ ที่จะ ต่อยอดแล้วก็ขายเป็นทำรายได้ให้เกษตรกรตรงนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านท่านธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรที่ได้กรุณา นำทีมของปศุสัตว์มาจัด ปศุสัตว์เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราในพื้นที่ของอำเภอจุนโดยเทศบาลทุ่งรวงทองรับบทเป็นเจ้าภาพ นะครับตรงนี้ก็สถานที่เหมาะสมที่จอดรถอะไรเหมาะสมก็ถือว่า อำเภอจุนเราเป็น อำเภอหนึ่งที่ได้รับความ เชื่อถือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับมาจัดงานสำคัญสำคัญในพื้นที่เราก็ต้องขอขอบคุณพระท่าน เป็นอย่างสูงตลอดจนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็วันเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลอย่างยิ่งนะครับวัน28ที่จะถึงนี้เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ของเรานะครับก็จะมีการทำพิธีช่วงเช้าก็ทำบุญตักบาตร หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธี จิตอาสาพัฒนาพื้นที่และตอนเย็นก็มีการวางพานพุ่มถวายพระพร ก็ เชิญชวนประสบนิกรเราชาวอำเภอจุนนะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับช่วงเช้าก็เชิญชวนมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตร หน้าที่ว่าการอำเภอจุนนะครับเวลาก็ประมาณ 06:30 ครับ 07:30 เราก็จะเริ่มพิธีนะครับเพื่อ ของที่รับมาก็พระสงฆ์ก็เอาไม่เอาไปไหนนะครับข้าวสารอาหารแห้งก็จะไป นำไปมอบให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในสังคมของผู้ที่อำเภอจุนต่อไปนะครับ
โครงการแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้ง นะครับ ซึ่ง คณะกรรมการกระจายอำนาจ ได้แจ้งมาว่า ต่อไปโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่ บรรจุเก็บกับน้ำได้ต่ำกว่า2 ล้านลูกบาศก์เมตร ให้ทุกส่วนราชการ โอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบ เสนอของงบประมาณ นะครับตรงนี้ก็ ฝากท่านนายก ท่านปลัดช่างพรุ่งนี้นะครับขอเชิญประชุมที่อำเภอเพื่อจะได้สร้างความเข้าใจกันว่า ต่อไปนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 64-65 ไปเนี่ยงบต่างๆในการที่จะสร้างแหล่งน้ำพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ของท่าน นะครับซึ่งได้ตรวจดูแล้วเนี่ยของเราเนี่ยต่ำกว่า2 ล้านลูกบาศก์เมตรหมด ซึ่ง <laughs> มากกว่านั้นคงสร้างไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอำนาจของท้องถิ่นทั้งหมด
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดเจาะบ่อบาดาล การสร้างเหมืองสร้างฝายสร้างอ่างทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็จะเป็นภารกิจของท่านที่ต้องทำให้แก้ไขปัญหาเดือดร้อนประชาชน ถ้าประชาชนบอกว่าเดือดร้อนเรื่องน้ำ ท้องถิ่นอ้างว่าไม่มีงบถ้าท่านไม่ทำแผน เพื่อจะของงบประมาณอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเพราะเราจะไปขอใครก็ไม่ได้ละเพราะเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงละ ในส่วนของอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ ส่วนหนึ่งที่เราก็ขุดลอกกันทุกปี ปัญหาก็คือตะกอนลงมาเร็วมาก ปีหนึ่งก็ขุดลอกมาก็ ตะกอนก็เต็มเนื่องจากว่าเราลักษณะของเราเป็นการสร้างอ่างหลังอยู่ที่ลุ่ม เนินเขา เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องรีบทำก็คือจิตอาสาเราต้องไปสร้างฝายชะลอการไหลของน้ำ ที่บล็อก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 เพื่อชะลอไม่ให้ตะกอนทั้งหลายลงสู่อ่างเราเราจะได้ใช้อ่างนานหน่อย นะครับ3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องของการ พิธีการจัดทำของงบประมาณเพื่อจะมาลงมาทำบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ในการ ขุดหาแหล่งน้ำในพื้นที่สร้างแหล่งน้ำในพื้นที่2จิตอาสาในการที่จะ สร้างการชะลอการ ไหลของดินโคลนลงมาลงในพื้นที่อ่างเก็บน้ำและ3การบริหารจัดการน้ำ ให้เป็นระบบ คือเรามีอ่างแทบทุกห้วย แต่ปัญหาการบริหารจัดการน้ำ ถ้าคณะกรรมการบริหารภาคบริการกลุ่มใช้น้ำเข้มแข็งน้ำก็เพียงพอ แต่ถ้าไม่เข้มแข็ง น้ำ ก็ไม่เพียงพอ นะครับสิ่งที่ไม่ค่อยสบายใจอย่างหนึ่งอยากฝากอาจารย์วัชระ ผ่านทางสื่อกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ปกครองลูกหลานนะครับ เมื่อคืนวันที่19เนี่ยมีข่าวไม่ดีก็คือ ไม่รู้ใครมือบอล โยนก้อนหินใส่รถพยาบาลของอำเภอปงที่ไปส่งผู้ป่วย ซึ่งเป็น ลัทธิเอาอย่างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับช่วยดูลูกหลานท่าน อย่าให้คึกคะนองและรู้เท่าไม่ถึงการสองสิ่งที่สังคมถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมาก และทุกวงการก็รังเกียจไม่ว่าถ้าถูกจับได้ ไปสู่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ตำรวจก็ดีอัยการก็ดีศาลก็ดีเขาถือว่าให้ลงโทษหนักสุดตามกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยซึ่งมันการทำละ มันเป็นการ ยุติอนาคตอันสดใสของลูกหลานท่านเลยสองสิ่งนั่นก็คือการโยนก้อนหินใส่รถหรือของอะไรใส่รถที่สวนไปมานะครับโดยจะคึกคะนองหรือหวังพึ่งจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วแต่เนี่ยสองการที่ยกพวกไปตีกันไปบุกรุกสถานพยาบาล สองสิ่งที่น่าสังคมรังเกียจมากนะครับทุกสังคมนี้เขาประณาม สื่อทุกสื่อเนี่ยเขาประณามต้องฝากพี่น้องประชาชนเรานะครับที่มีลูกหลานเป็นวัยรุ่นก็ดี นะครับต้องช่วยอบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับถ้าเกิดทำและจับได้เนี่ย ไม่ต้องถามถึงว่าอนาคตลูกหลานท่านจะไปอย่างไร ตลอดจนก็ต้องฝากคณะครูอาจารย์ทั้งหลายนะครับช่วยอบรมว่ากล่าวตักเตือนว่า นะครับตอนนี้ในพื้นที่อำเภอจุนเราก็ทั้งจัดทั้งชุดสายสืบของฝ่ายปกครอง ทั้งให้พี่น้องกำลังผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หาข่าวว่าใครทำ เราจะพยายามหาต้นตอให้ได้หาคนทำผิดให้ได้นะครับเนื่องจากพื้นที่ของเราเนี่ย เป็นทางสัญจรผ่านไปมาของแต่ละไม่ว่าทุกอำเภอจะผ่านไปไหนจะผ่านที่จุนเป็นศูนย์กลาง นะครับพ่อแม่พี่น้อง 99% ทำดีแล้ว เพียงแต่ว่าคนบางคนที่ คิดอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่เหมาะสมเนี่ยมันอ้างไม่ขึ้นแล้วครับอ้างไม่ขึ้นอ่ะ สำหรับวันนี้ในส่วนของผมเอง ก็มีเรื่อง เล่าให้ฟังตรงนี้แค่นี้ก่อนนะ